ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ข้อ สอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์ เหมือนอย่างเด็กที่หย่านมแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หก ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าข้า พระเจ้าทรงโปรดให้ท่านรับพระพรเป็นนิจ และทรงกระทำให้ท่านยินดีปรีดา ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ เจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงสงบอยู่ต่อพระเจ้า และเพียรรอคอยพระองค์อยู่ อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อน เพราะเหตุผู้ที่เจริญตามทางของเขา หรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำตามอุบายชั่ว อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในทุกๆวันเราต้องเรียกให้เจ้าเข้ามาหาเรา ลูกเอ๋ย เรารู้ดีถึงความลึกและความกว้างของใจที่อยากจะพบเราของเจ้า เราสามารถอ่านได้แม้แต่ความคิดที่ว่างเปล่าของเจ้า ยามที่มันล่องลอยไปไกลจากเรา เราได้มอบการพักสงบให้แก่จิตวิญญาณของเจ้า เช่นเดียวกับการฟื้นฟูจิตใจและร่างกายของเจ้า ยิ่งเจ้าได้รับการเติมเต็มในเรามากเท่าไหร่ ความสุขอื่นใดก็จะยิ่งมีความสำคัญน้อยลง การได้รู้จักเราเป็นการส่วนตัวก็เหมือนการที่เจ้ามีบ่อน้ำพุแห่งความชื่นชมยินดีเป็นของตัวเอง น้ำพุนี้ไหลมาจากบัลลังก์แห่งพระคุณของเรา เจ้าจึงสามารถที่จะมีความชื่นชมยินดีได้ในทุกสถานการณ์ ลูกเอ๋ย ขอให้เจ้ารู้ไว้เสมอว่าเราสถิตอยู่กับเจ้า และจงรับรู้ถึงพระพรทุกอย่างที่เราได้มอบให้แก่เจ้า เมื่อใดที่เจ้ารู้สึกบกพร่องในสิ่งใด ขอให้เจ้าหันกลับมามองที่เรา นี่แหละคือวิธีที่เจ้าสามารถวางใจในเราได้ทุกเวลา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
มอบแด่พระองค์ ผู้ทรงจะเตรียมพระพรเพื่อเราทุกคน จะทรงเฝ้าดู ผู้ เรา ตลอดนิรันดร์